สรุปผลการแข่งขันศึกจ้าวมวยไทยวันเสาร์ที่ 24 ธันวาคม 2565 เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ ผลคู่ที่1นะครับปฏักหินปากบางค้าข้าวชนะคะแนนสแกงามจิตเมืองนนท์ครับบนก็ต้องบอกว่าขาดท่อนจริงๆครับสแกงามพยายามเดินบุกเดินเบียดแล้วนะครับแต่ว่าปฏักหินนั้นก็ถอยออกสาดแข้งนะครับวงในเข้ามาก็มีศอกมีเข่ากันร่างกายดีกว่าเยอะครับสแกงามไฟนี้นี่ดูกรอบลงไปพอสมควรเลยครับจบเกมไปทางปฏักหินปากบางค้าข้าวชนะคะแนนสแกงามจิตเมืองนนท์ไปแบบขาดลอยครับแล้วก็ผลคู่ที่2ครับโชคดีแม็กจันดีชนะคะแนนทศกัณฐ์ช้างนครศรีนะครับมวยคู่นี้ทศกัณฐ์เดินบุกดูดีมากเลยนะครับถือว่าโอเคเลยครับแต่ว่าทางโชคดีถอยตั้งรับแล้วก็สาดเน้นๆสาดหนักๆครับถือว่าอยู่ได้แกร่งและก็เก๋ากว่านะครับจบเกมไปทางโชคดีแม็กจันดีชนะคะแนนทศกัณฐ์ช้างนครศรีไปครับแล้วก็คู่ที่3ครับคู่นี้จบเร็วนะครับอิทธิพลสอแสนสุขครับแพ้น็อกยก3ให้กับสิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังครับก็สิงห์โดมทองเนี่ยแก้เกมนะครับด้วยการเตะขาครับเตะไปเตะมาเตะมาเตะไปอยู่ครับยางระเบิดก็พลิกสนุกเลยครับแบบนี้ครับสิงห์โดมทองชนะน็อกยก3อิทธิพลสอแสนสุขครับแล้วก็ผลคู่สุดท้ายครับคู่ที่4เพชรตาเสือสอวังเสือแพ้น็อกยก2มนพิชิต TBM ยิมครับนี่เป็นเพียงคลิปสรุปผลมวยเท่านั้นนะครับไม่ใช่ไฮไลท์
ยกที่3
ผลการแข่งขัน สิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบัง Khaomuay ฝ่ายน้ำเงิน แพ้ฝ่ายชนะเพชรตอนเช้ายกที่3